กราบสวัสดีพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอน้อยอีกแล้วพี่น้อง เฮาสิมาฝากของกับสปปลาวเนาะกลับบ้านเฮาพี่น้องมื้อนี้ ของแพ็คเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เฮาสิไปฝากของ ไปลอนตลาดเนาะพี่น้องเนาะไปตลาดลอนตลาด กล่องมาเบิ่งกันว่ากล่องประมาณนี้สิเสียจักบาทเนาะ เฮาสิฝากของกลับลาวเนาะนำขนส่งแฟด ส่งจากขนส่งแฟดไปฮอด อ่าจังหวัดอุบลราชธานีหรือว่าซองเมก แล้วบริษัทขนส่งเขาก็สิไปส่งต่อให้กับบริษัทมีไส้เนาะส่งไป ฮอดตลาดร่อนตลาดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สิเอาบิลมารับ ถ้าส่งแบบนี้ไป ส่งแฟตไป ฮอดต่อเขตแล้ว ให้เขาส่งต่อให้ราคามันจะถูกกว่า ที่เฮาส่งนำขนส่งที่เขามารับเอา อยู่ บ่อนที่ทำงานเฮาเนาะหรือว่าตามร้านต่างๆเนาะนี่เฮาส่ง นำขนส่งไปหาอีกขนส่งหนึ่งฝั่งลาวราคามันก็สิถูกกว่าพี่น้อง ซ้ำนี่น่าจะเสียอยู่ประมาณห้าหกร้อยเนาะฮอดฝั่งลาวเนาะแต่ถ้าเฮา ฝากนำรถเขาที่เขามารับมาส่งเนาะแต่ว่าตัวนั้นมันก็สิดีอีกอย่างเนาะเพราะว่าเขามารับฮอดที่ทำงานแล้วเขาก็ไปส่งฮอดหน้าบ้านเฮาแต่ราคามันจะแพงกล่องประมาณซ้ำนี่น่าจะประมาณ พันสองร้อย เนาะราคามันก็แบบเลื่อยครึ่งขึ้นไปพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งเนาะตอนที่เฮาไปฝากของอยู่แฟตเนาะพี่น้องเนาะ ไปฝากของอยู่แฟตแล้วเฮาสิมาบอกวิธีฝากเนาะพี่น้องเนาะว่าเฮ็ดจังไดเนาะฝากของกลับบ้านเฮาเนาะ บ่ยากพี่น้อง ขั้นตอนแรกก็คือแบบเขียนชื่อผู้รับอยู่ฝั่งลาวเบอร์โทรใส่กล่องเนาะ ขั้นตอนที่สองเฮาก็คือ เข้าไปหา ค้นหาเนาะใน Facebook เนาะเพจขนส่งไทยลาวเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เข้าไปกดค้นหาเลย ขนส่งไทยลาว ไปหาแต่ละแข้งแต่ละแข้งมันก็สิมีเนาะเฮาก็ขอที่อยู่นำเขา หลังจากเฮาได้ที่อยู่มาแล้วเฮาก็เอาที่อยู่ไปให้ขนส่งแฟตเขาเขาก็สิกรอก ลงในข้อมูลของเขาเนาะพี่น้อง พอส่งไปก็สิมีคนรับอยู่ ซองแม็กแล้วเขาก็ส่งต่อให้เฮาไปจนฮอดบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องออกไปส่งของกันเลยไป
อ่าอันนี้ขอเบอร์คนส่งก่อนครับ
โอเคทุกคนตอนนี้เฮาก็ส่งของเรียบร้อยเนาะ ของ น้ำหนักเจ็ดกิโลกว่าๆเสีย หนึ่งร้อยสิบห้าบาทเองเนาะ ส่งกลับลาวน่าจะ บ่เกิน บ่เกินห้าร้อยบางทีอาจจะบ่ฮอดซ้ำเนาะ ของเจ็ดโลโอเคทุกคนเดี๋ยวกลับไปห้อง เดี๋ยวสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะว่า หลังจากที่เราส่งของจากนี้ไปฮอดซ่องแม็กเนาะไปฮอดซ่องแม็กแล้ว หลังจากเขาส่งต่อจากซ่องแม็กไปฮอดบ้านเฮาว่าสิเสียจักบาทเนาะเดี๋ยวสิเอามาให้ทุกคนเบิ่งเนาะทุกคนเนาะว่าเสียจักบาทไปโอเคครับ โอเคพี่น้อง เฮากำลังไปส่งของกลับบ้านเนาะกลับสปปลาวเนาะเมื่อกี้นี่ที่เฮาไปส่งมาเดี๋ยวสิมาบอกทุกคนเนาะสำหรับผู้ที่แบบอยากส่งของกลับบ้านเนาะ ในราคาที่ถูกประหยัดแล้วก็ไวเนาะพี่น้องเนาะบ่เกินสองมื้อฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะที่สำคัญเนาะราคาแบบถูกอีหลีเนาะถูกแฮง เดี๋ยวสิมาเบิ่งเลยเนาะตอนแรกก็คือให้เฮาเข้ามา Facebook ทุกคน เข้ามา Facebook เนาะกล้องอาจสิแบบบ่ค่อยเห็นปานใดเนาะทุกคนเนาะ เข้ามาหน้า Facebook ของเฮาแล้ว เฮาก็พิมพ์ค้นหาเลยเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวสิแนะนำเลยว่า อ่า เดี๋ยวสิแนะนำเลย ว่า บริษัทขนส่งไหนเนาะที่เฮาส่งเนาะเขาว่าตอนแรกเฮาก็พิมพ์ค้นหาเลยเนาะ บริษัท วิไล ขนส่ง พิมพ์ค้นหาเลยเนาะบริษัทวิไลขนส่งเนี่ยเขาจะเข้ามานี่เลย หน้านี้ บริษัทวิไลขนส่ง แล้วก็ เขียนใส่กล่องเนาะทุกคนเนาะเขียนใส่กล่องก็คือเขียนฝั่งลาวเฮาเขียนแต่เบอร์โทรเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าส่งของฝั่งลาวเฮาสิแบบบ่ซับซ้อนปานใดเนาะบ่ได้แบบ มีแบบเลขที่บ้านบ่มีรหัส อิหยังหลายเนาะมีแต่แบบว่าส่งไปเมืองนั้นเมืองนี้ก็โอเคจบเนาะทุกคนเนาะ นี่เฮาก็เขียนใส่ในกล่องว่าส่งไปรอนตลาดเนาะแล้วก็ใส่เบอร์โทรผู้รับเนาะทุกคนเนาะแล้วก็แพ็คกล่องแพ็คของให้มันเรียบร้อยแล้วเฮาก็ออกไปส่งเนาะไปส่ง สิเป็นเคอร์ดีสิเป็นขนส่งอิหยังก็แล้วแต่เนาะนี่เฮาไปส่งแฟตเนาะเฮารู้สึกว่ามันแบบ ส่งกับแฟตมันง่ายเนาะบริษัทขนส่งแฟต มันก็คือแบบเขาบ่ต้องเอาที่อยู่คนส่งเนาะก็คือเอาแต่เบอร์โทรเนาะเอาแค่เบอร์โทรคนส่งเอาแต่แล้วก็เอาแค่ที่อยู่คนรับแค่นั้นเนาะแล้วก็ง่ายที่สำคัญราคาถูกเนาะทุกคนเนาะของที่เราไปส่งเมื่อกี้นี่ก็ราคา หนึ่งร้อยสิบห้าบาทเนาะ หนึ่งร้อยสิบห้าบาท เจ็ดกิโลครึ่งเนาะเจ็ดกิโลครึ่งจ่ายไปหนึ่งร้อยสิบห้าบาทก็ถือว่าถูกเนาะทุกคนเนาะแล้ว เสียเนี่ยมันสิเสียอยู่สองเทื่อเนาะทุกคนเนาะสองเทื่อเนาะแล้วเวลาของที่เขาส่งไป ฮอดซ่องเมกปุ๊บขนส่งเขาก็สิแจ้งมาทางเพจเนาะว่าของเขาฮอดซ่องเมกแล้วเนาะเขาก็สิเอาข้ามไปฝั่งลาวเนาะเพื่อสิไปส่งขนส่งต่อเนาะบ่ว่าสิเป็นขนส่งอนุสิทธิ์มีไส้ขนส่งอิหยังก็ตามอยู่ฝั่งลาวเขาก็สิไปส่งให้เฮาเนาะไป ส่งไปว่าที่เฮาอยากส่งไปว่าสิเป็นเมืองมุ่นเมืองสักกุมา เมืองจำปาสัก หรือว่าสิส่งไปเฮาส่งไปลอนตลาดเนาะส่งไปตลาดลอนตลาด ที่เฮาส่งไปแล้วเขาก็สิแจ้งมาร่วมค่าภาษีเนาะค่าภาษีแล้วก็ค่าส่ง ขนส่งฝั่งลาวเขาก็สิแจ้งเป็นบิลมาที่เขาไปส่งแล้วก็โอนจ่ายเขาหลังจากนั้นตอนแรกก็คือไปรับของอยู่สาขาที่เขาส่งไปได้เลยเนาะทุกคนเนาะง่ายๆขั้นตอน มันราคาถือกว่ากันหลายกับที่แบบเขาส่งไป นำขนส่งที่แบบเขามารับอยู่หน้าร้านเนาะแล้วเขาไปส่งฮอดบ้านเขาด้วยเนาะแต่มันก็สิหลายวันกว่าเนาะกว่าเขาสิไปเป็นเถียวเป็นเถียวกว่าเขาสิแล่นรับของทั่วกรุงเทพทั่วชลบุรีเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าเขาส่งนี่แบบไวที่สำคัญถือแล้วก็ถือกี่ดี รับรองเลยว่าถือกี่ดีเนาะเขาไปถามคนส่งเขาแล้วเนาะจ่ายอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย เนาะกล่องที่เขาสิส่งไปเนาะกล่อง แต่ว่าเขาไปส่ง อ่า น้ำแฟตเขาเสียหนึ่งร้อย สิบห้าบาทเนาะทุกคนเนาะ แล้วหลังจากนี้อีกแต่ว่าราคาฝั่งลาวเขายังบ่ทันฮู้เนาะเขาต้องไปส่งก่อนแล้วเขาสิส่งบิลมาให้เราทางเพจเนาะเขาจึงสิฮู้ว่าเขาสิจ่ายเท่าไหร่เนาะแล้วเขาก็สิโอนให้เขาเนาะโอนเป็นเงินเป็นเงินไทยนี่แหละพี่น้องเนาะโอนไปคราวที่แล้วก็ส่งไปเนาะกล่องประมาณส่ำนี้เนาะกล่องใหญ่ๆน่ะกล่องใส่ล้อแม็กนี่เสียอยู่ประมาณสองร้อยกว่าบาทเนาะฝั่งลาวเนาะฝั่งลาวนะจะแพงกว่าฝั่งไทยเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องมื้อนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะโอเคบ๊ายบาย